สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบุ่งคล้า โดยการบริหารงานของนางสาวกันทิชาเคหาฐาน ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบุ่งคล้า งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในระหว่างวันที่ 20 ถึง 24 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 นางสาวกันทิชาเคหาฐาน ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบุ่งคล้า พร้อมด้วยข้าราชการครู ออกนิเทศการจัดกิจกรรมปฐมนิเทศนักศึกษาภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ณ สกร.ตำบลทั้ง 3 ตำบลในอำเภอบุ่งคล้า งานการศึกษาต่อเนื่อง ในวันที่ 29 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบุ่งคล้า พร้อมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้จัดกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการส่งเสริมความรู้เกี่ยวกับการป้องกันโรค HIV ณ ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนบ้านโนนไพศาล ตำบลโคกกว้าง อำเภอบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬ ในวันที่ 30 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบุ่งคล้า พร้อมด้วยข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้จัดกิจกรรมพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการจิตอาสาสกร.อำเภอบุ่งคล้า ณ ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนบ้านโนนไพศาล ตำบลโคกกว้าง อำเภอบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬ งานการศึกษาตามอัธยาศัย ในวันที่ 9 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบุ่งคล้า พร้อมด้วยข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ลงพื้นที่จัดกิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน เพื่อกระตุ้นและส่งเสริมนิสัยรักการอ่านให้กับประชาชน ณ ที่ทำการกำนันบ้านโนนสะอาด ตำบลบุ่งคล้า อำเภอบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬ งานภาคีเครือข่ายและกิจการพิเศษ ในวันที่ 16 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบุ่งคล้า พร้อมด้วยข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ร่วมทำบุญทอดกฐินอำเภอประจำปีพุทธศักราช 2566 เพื่อสมทบทุนบูรณปฏิสังขรณ์ศาสนสถาน ณ วัดท่าส้มโฮงพัฒนาราม ตำบลโคกกว้าง อำเภอบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬ งานอบรม ประชุม สัมมนา และงานอื่น ๆ ในวันที่ 13 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบุ่งคล้า เข้าร่วมรับนโยบายข้อราชการของรองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัด ณ ห้องประชุมชั้น 2 ที่ว่าการอำเภอบุ่งคล้า อำเภอบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬ และร่วมพิธีส่งมอบบ้านผู้ยากไร้ ตำบลหนองเดิ่น อำเภอบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬ ในวันที่ 14 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบุ่งคล้า มอบหมายให้นางสาวกนกอรสาสอนครูกศน.ตำบล เข้าร่วมประชุมนิเทศติดตามการดำเนินงาน ลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ณ ห้องประชุมโรงเรียนอนุบาลบุ่งคล้า อำเภอบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬ ในวันที่ 27 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบุ่งคล้า พร้อมด้วยข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ร่วมกันปลูกต้นทองอุไรเพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณด้านหน้าศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบุ่งคล้า อำเภอบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบุ่งคล้า ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ